พาไปดูบรรยากาศตามแนวชายแดนกันหน่อยนะฮะยังคงมีความวุ่นวายเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะด้วยความที่ด่านเนี่ยมันเปิดไม่ตรงกันครับฝั่งไทยเปิดแปดโมงกัมพูชาเปิดเก้าโมงก็ปรากฏเป็นภาพแบบนี้ครับแรงงานไทยกัมพูชารวมถึงบรรดานักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้ามารอข้ามแดนกันตั้งแต่หกโมงเช้าแถวยาวเหยียดจนล้นไปถึงลานจอดรถด้านหลังของด่านนะครับอากาศก็ร้อนมีคนเป็นลมนะครับระหว่างรอข้ามแดนต้องช่วยกันปฐมพยาบาลกันถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นส่วนหนึ่งเกิดจากก่อนหน้านี้ที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์เรียกร้องให้แรงงานชาวกัมพูชากลับบ้านเกิดโดยอ้างว่าให้กลับมาก่อนที่จะถูกไทยเนรเทศข่าวลืออีกหนึ่งข่าวก็คือจะมีคำสั่งปิดด่านปอยเปตเพื่อตอบโต้มาตรการของไทย
อืม ครับ อืม ครับ
ทำให้แรงงานชาวกัมพูชาและไทยนะครับต้องรีบข้ามแดนเพราะกังวลผลกระทบเรื่องของปากท้องแต่เรื่องนี้ตม.สระแก้วยืนยันนะครับทางการไทยไม่มีนโยบายเนรเทศแรงงานกัมพูชาอย่างแน่นอนแต่เพื่อความไม่ประมาทเตรียมกำลังรองรับสถานการณ์เอาไว้แล้วหากมีแรงงานกัมพูชาเดินทางกลับประเทศเป็นจำนวนมากก็จะมีกองกำลังบูรพาคอยเฝ้าระวังดูแลด่านอย่างเข้มงวดนะครับท่ามกลางผู้คนที่หนาแน่นมีคนฉวยโอกาส
ครับ
ขับรถรับจ้างฉวยโอกาสครับขึ้นตุ๊กตุ๊กมาที่หน้าด่านระยะไม่เกินห้าร้อยเมตรแต่เรียกเก็บค่าโดยสารสองร้อยบาท
โอ้โฮ
แรงงานหญิงคนนี้เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกปกติมันควรจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เท่านั้นเพราะฉะนั้นฉวยโอกาสแบบนี้อยากให้เจ้าหน้าที่จัดการครับ
อืม
ไม่ไม่
แล้วทำไมไม่เดินมาหน้าด่านแป๊บเดียวเอง
ก็ไกลอยู่ประมาณโลกว่าๆเดินมาก็เหนื่อย
อ๋อ ก็เลยยอมจ่าย
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเรียกราคาก่อนไหม
ไม่ไม่เพราะทุกทีก็บางทีแปดสิบบางทีร้อย
อ๋อเหรอวันนี้เขาเอาเท่าไหร่
สองร้อย
รู้สึกไง
โอ้โหรู้สึกแบบก็กดดันเกิน
อ่ะอีกหนึ่งจุดนะครับที่หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศไปเจอความผิดปกติก็คือมีกลุ่มคนแอบลักลอบข้ามแดนทั้งฝั่งฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออกจากไทยเนี่ย
อืม นี่ ครับ
สี่คนด้วยกันตามภาพเลยครับเป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารกำลังถูกพาตัวไปสแกนใบหน้าฝั่งกัมพูชาบางส่วนจะไปเล่นการพนันฝั่งปอยเปตอีกคนหนึ่งทำหน้าที่รับส่งไปตามจุดนัดหมายก็ทั้งหมดถูกส่งตัวดำเนินคดีที่สภ.คลองลึกนะครับ
อืม ครับผมนะฮะในขณะเดียวกันไปดูที่จังหวัดตราดกันหน่อยครับ จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กครับ ก็ต้องบอกว่ากัมพูชามีการเปิดด่านอีกรอบนึงนะฮะหลังจากที่มีชาวกัมพูชาแห่เดินทางกลับประเทศกันครับ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็ได้มีการผ่อนปรนนะฮะอนุญาตครับให้นำพืชผักผลไม้จากฝั่งไทยเนี่ยเข้าไปได้ แต่มีการจำกัดต้องเป็นสินค้าที่มาจากจังหวัดตราดเท่านั้น ส่วนพื้นที่อื่นๆนี้เขาไม่ห้ามเขาเขาห้ามหมดเลยนะฮะ
ครับ
โดยที่ไม่ชี้แจงถึงสาเหตุด้วยว่าเพราะอะไร แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางกรุงพนมเปญครับเขาได้มีการเตรียมรถบัสกว่า สี่ร้อย คัน เพื่อเป็นการเตรียมรับแรงงานชาวกัมพูชาเดินทางกลับประเทศครับ เพราะเชื่อว่าปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีการยืดเยื้อไปมากกว่านี้
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกัมพูชามีการฟ้องกรณีเรื่องจุดพิพาท สี่ จุดเนี่ยต่อศาลโลกเขาก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะยืดเยื้อหรือเปล่านะฮะ
อืม ครับ อ่ะแต่ว่ามีแรงงานบางส่วนนะเขาบอกเลยว่าไม่อยากจะกลับกัมพูชานะครับเราไปเจอแรงงานกลุ่มนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มาทำงานก่อสร้างชาวกัมพูชาวัย สี่สิบสอง ปีเปิดใจบอกว่าอยู่กับเพื่อนๆชาวกัมพูชาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน
อืม
คุยกันละ
ครับ
ไม่มีใครอยากจะกลับเลยเหตุผลก็คืออยู่ไทยรายได้ดี
ใช่
นายจ้างก็ดีแล้วแอบกังวลนะครับถ้าบอกให้กลับไปแล้วถ้าไม่มีงานให้ทำจะขึ้นจะทำยังไงเพราะว่าอยู่ไทยอย่างน้อยๆยังได้เงินส่งกลับไปเลี้ยงครอบครัวครับ
อืม
อ้าวประเทศไทยน่าอยู่ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วลูกพี่เป็นไง
ลูกพี่ใจดี
อ่าถ้าเกิดทาง อ่าประเทศกัมพูชาเขาเรียกกลับกลับไหม
ผมไม่กลับครับ
อ่ารายได้ที่ส่งเสียให้ลูกเป็นไงโอเคไหม รายได้ที่นี่
ก็ ส่งได้ครับ
อืมส่งได้
ทำงานมานานยังครับ
นานแล้วครับ
กี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีนะคนนี้
ก็ สิบสองปีแล้วครับ
อ๋อสิบสองปี
อ่า
รักเมืองไทยไหม
รับครับ ยาก็ดีกันครับ
อยากให้ดีกันอยากให้ผู้นำสองประเทศคุยกันอันนี้คือมุมของแรงงานกัมพูชาที่ไม่อยากจะกลับบ้านเกิดทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการคนไทยเองที่เป็นนายจ้างอ่ะเขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าจู่ๆทุกคนแห่กันกลับ
อืม ใช่ ครับ อืม ครับ
ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือเรื่องของภาคธุรกิจด้วยนะครับ
ถูก อ่ะเพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามสถานการณ์กันนะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ